สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้ค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะทาง ที เอ็น สองนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานค่ะซึ่งเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากทางคุณณัฐชาติจารุจินดาค่ะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนทนากับท่านค่ะ
รู้ยังกดก็จีแล้วได้ทอง นะนะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆแค่โหลดแอปฮักก็จิแล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้ว
มีสิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
เติมน้ำมันครบแปดร้อยบาทก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะจากผู้บริหารระดับสูงของทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะคุณณัฐชาติจารุจินดานะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาครับ
ค่ะต้องตั้งคำถามแบบง่ายๆนะจะเป็นคำถามที่ประชาชนอยากได้คำตอบเหมือนกันนะต้องถามทางณัฐชาตินะคะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเราเนี่ย
ครับ
แพงไหมคะ ที่ใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าจะบอกว่าแพงหรือถูกเนี่ยนะครับคงเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ ว่าผู้บริโภคอาจจะรู้สึกว่า มันแพงเกินไปนะครับแต่ถ้าจะถามว่าราคามันเหมาะสมหรือยังเนี่ยนะครับคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องต้องเรียนที่ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าประเทศไทยเรามีพึ่งพาการนำเข้า น้ำมันเป็นส่วนใหญ่นะครับเกือบ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าราคาน้ำมันในเมืองไทยเนี่ยมันต้องอิงกับราคาตลาดโลกนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาในปีนี้เนี่ยราคาน้ำมันตลาดโลกมีการอ่อนตัวลงมาตามลำดับนะครับลงมาเนี่ยถึงประมาณจากระดับที่เคยอยู่ประมาณสักร้อยเหรียญต่อบาร์เรลปัจจุบันก็มีอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับลงมาเกือบสามสิบเหรียญนะครับก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันในประเทศไทยก็ลดลงมาในทิศทางที่สอดคล้องกันนะครับ อย่างเช่นน้ำมัน เก้าสิบห้านะครับก็ลดลงมาถึงประมาณเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะครับหรือถ้าเก้าสิบเอ็ดก็หกบาทกว่าๆนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นทิศทางเดียวกันนะครับยกเว้นในกลุ่มน้ำมันดีเซลซึ่งจะลดเพียงแค่หกสิบสตางค์เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็ดูแลราคาน้ำมันดีเซลอยู่โดยการที่ไม่ให้เกินสามสิบบาทนะครับโดยการที่ ยกเว้นการเก็บภาษีสรรพสามิตนะครับยกเว้นการเก็บกองทุนก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย ถูกกว่าราคาน้ำมันเบนซินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะในช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันเบนซินที่ลดลงก็รัฐก็ทำโดยการค่อยๆทยอยปรับราคาเฉพาะกลุ่ม เบนซินลงนะครับ
อืมจากราคาน้ำมันที่ค่อยๆลดลงแล้วก็ราคาก๊าซเพิ่มขึ้นประชาชนเขาก็ถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วราคาน้ำมันจะลงมากกว่านี้ไหมก๊าซจะขึ้นมากกว่านี้ไหมคะ
ราคาก๊าซนะครับก็ก็คือสิ่งที่รัฐบาลทำนะครับก๊าซหุงต้มเนี่ยเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่รัฐบาลค่อนข้างมีการชดเชยและอุดหนุนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
เพราะประเทศเราเนี่ยก็ต้องพึ่งพาการนำเข้าก๊าซอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับซึ่งในราคาตลาดโลกสมัยก่อนเนี่ยก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เหรียญต่อตัน นะครับแล้วก็รัฐบาลมากำหนดราคาขายในประเทศอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบสามเหรียญต่อตันก็ต้องใช้เงินชดเชยเยอะถามว่าเงินนี้มาจากไหนก็เงินก็ไปเก็บจากผู้ใช้น้ำมันเบนซินเป็นหลักเพราะเราไม่ได้เก็บอะไรจากดีเซลเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำในอดีตที่ผ่านมาก็เลยทำให้ราคา เบนซินสูงขึ้นไปมากนะครับสิ่งที่รัฐบาลที่ นี้ที่เข้ามาก็คือค่อยๆปรับราคาให้สมดุลขึ้นก็คืออย่างที่คุณมานะพูดก็คือทยอยปรับราคาก๊าซหุงต้มขึ้นแล้วก็ลดน้ำมันเบนซินลงให้สอดคล้องกับราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งถามว่าขณะนี้เนี่ยราคาก๊าซหุงต้ม เข้าไปสู่ราคาที่ เป็นต้นทุนที่แท้จริงหรือยังก็ต้องเรียนว่ายังนะครับ
ค่ะ แสดงว่ามีโอกาสที่จะขึ้นสูงอีกจากนี้
มีโอกาสที่จะขึ้นอีกครับ
อืมแล้วต้องถามว่าต้องขึ้นอีกมากเท่าไหร่จึงจะเป็นราคาที่แท้จริงคะ ทุกวันนี้ราคาที่แท้จริงควรจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้ามองต้นทุนเฉลี่ยนะครับจาก
ค่ะ
ทุกแหล่งนะครับทั้งนำเข้าทั้งจากโรงกลั่นทั้งจากโรงแยกก๊าซโรงแยกก๊าซเนี่ย ต้นทุนผลิตอยู่ประมาณสักห้าร้อยห้าสิบเหรียญแต่รัฐบาลให้ปตท.ขายสามร้อยสามสิบเหรียญซึ่งเป็นปตท.รับภาระมาให้ตลอดนะครับ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ก็ถ้าดูตัวเลขเฉลี่ยสามอันเนี้ย ต้นทุนแล้วมาบวกเป็นต้นทุนแล้วก็มาเป็นราคาขายเนี่ยก๊าซหุงต้มควรจะอยู่ที่ประมาณระดับประมาณ ยี่สิบหกเกือบยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
อืม
จากปัจจุบันนี้ระดับราคาอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสิบสาม สตางค์นะครับก็หมายว่าจะต้องขึ้นประมาณสามบาทเกือบสี่บาท
ค่ะ
นะครับ
โดยโครงสร้างของราคาน้ำมันหรือราคาก๊าซนี่เหมือนกันไหมคะท่านคะ
ไม่เหมือนครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ย เรามีกำลังกลั่นในประเทศเนี่ยมากกว่าความต้องการในประเทศนะครับเราซื้อน้ำมันดิบเข้ามากลั่นแล้วเราก็ได้ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเราเราอิงราคาหน้าโรงกลั่นกับราคานำเข้าจากสิงคโปร์นะครับแล้วก็บวกภาษีสรรพสามิตต่างๆไปแต่ถ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันจะมาจากสามแหล่งคือมาจากโรงแยกก๊าซที่ได้จากก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่รัฐบาลทำให้ราคา
ค่ะ
ยังค่อนข้างต่ำอยู่ จากโรงกลั่นโรงกลั่นก็เป็นผลพลอยได้จากการที่เอาน้ำมันดิบเข้ามารัฐก็ให้ราคาค่อนข้างสะท้อนต้นทุนนะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือการนำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทางก๊าซธรรมชาติจะค่อนข้าง
ค่ะ
ได้รับการดูแลมากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยยังมีส่วนที่เราผลิตในประเทศจริงๆแต่น้ำมันนั้นมันเข้ามานำเข้าเกือบทั้งหมด
ค่ะ แล้วถ้าย้อนมาดูราคาน้ำมันถ้าไม่นับดีเซลนะฮะเรามาดูเบนซินมาดูก๊าซโซฮอล์นี่เป็นตัวเลขที่เป็นจริงหรือยังคะเมื่อเทียบกับต้นทุน
ครับ ขณะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นจริงแล้วนะครับแต่ว่ายังมีส่วนหนึ่งที่ผู้บริโภคที่ใช้เบนซินเนี่ยยังรับภาระ จ่ายเงินเข้ากองทุนเพื่อจะนำกองทุนนั้นน่ะมาช่วยเหลือทางก๊าซหุงต้มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆราคาเบนซินเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สามารถลดลงได้อีกนะครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้เงินกองทุนเนี่ยเพื่อมาอุ้มกับก๊าซหุงต้มเยอะถ้ามีการปรับราคาก๊าซหุงต้มไปภาระตรงนี้ก็จะลดลงแต่ขณะเดียวกันเราก็เสียรายได้ของรัฐไปส่วนหนึ่งก็คือส่วนภาษีสัมปทานมิตรนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
รัฐบาลจะเก็บภาษีสัมปทานมิตรจากผลิตภัณฑ์น้ำมันเนี่ยเกือบทุกทุกชนิดนะครับแต่ว่าจากที่การคุมราคาดีเซลไม่เกินสามสิบก็มีการ เกือบจะไม่เก็บนะครับภาษีสัมปทานมิตรจากดีเซลเลยนะครับแล้วไปเก็บเบนซินก็น้อยลงเพราะว่าต้องเอาไปช่วยทางด้านกองทุนนะครับผมคิดว่าต่อไปรัฐบาลก็อาจจะมีการทยอยปรับ โครงสร้าง ก็คือเก็บภาษีสัมปทานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ลดกองทุนลงเพราะว่าขณะนี้เนี่ยกองทุนจากระดับที่เคยติดลบอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นบวกแล้วนะครับจากที่ราคาน้ำมันมันลงแล้วรัฐบาลก็ยังเก็บเข้ากองทุนอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกองทุนเป็นบวกแล้วเนี่ยรัฐบาลก็สามารถโยกเอากองทุนเนี่ยเข้าไปเป็นภาษีสัมปทานมิตรแทนนะครับซึ่งภาษีสัมปทานมิตรก็ไปเข้า งบประมาณแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างอื่นได้
จะเป็นเรื่องการบริหารจัดการเกี่ยวกับระบบการเงินแต่ว่าราคาเบนซินถ้าเกิดสมมติว่าสามารถที่จะลงได้อีกนะฮะเพื่อให้เป็นไปตามต้นทุนที่แท้จริงจะลงไปได้อีกประมาณเท่าไหร่คะท่านคะ
ใช่ครับ ครับ มันคงจะไม่ได้ลงไปกว่านี้มากนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพียงแต่เปลี่ยนว่าเอาส่วนที่เคยเป็นกองทุนเปลี่ยนไปเป็นภาษีสัมปทานมิตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในราคาตลาดโลกเนี่ยมีการประชุม โอเปก นะครับ ก็ค่อนข้างมาชัดเจนว่าจะไม่มีการ cut production ไม่มีการลดกำลังผลิตของโอเปกลงเพราะฉะนั้นทิศทางน้ำมันเนี่ยยังอยู่ในทิศทางว่าจะมีการแนวโน้มที่จะลงอีกแต่ถ้าในสายตาผู้เชี่ยวชาญก็ยังมองว่าราคาราคานี้ก็ใกล้ถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับก็คงจะไม่เห็นการลงมากไปกว่านี้นักนะครับเพราะหลายๆประเทศในกลุ่มโอเปกที่มีต้นทุนการผลิตสูงก็เริ่ม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยพอใจกับราคาน้ำมันที่ต่ำไปมากนักขณะนี้ครับ
อืมค่ะพอพูดถึงราคาน้ำมันนะท่านผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถบริโภคหรือว่าใช้น้ำมันราคาถูกลงกว่านี้ได้อีกนะในประเทศไทยเราหมายถึงในประเทศไทยนะฮะและในขณะเดียวกันเมื่อมองดูประเทศรอบข้างมาเลเซียนะคะกัมพูชานะหรือว่าลาวก็ตามนะฮะราคาน้ำมันเขา เมื่อเทียบกับเราเป็นอย่างไรและยิ่งไปกว่านั้นกับสหรัฐอเมริกานะฮะหลายคนบอกเอ๊ะแล้วราคาน้ำมันประเทศที่ใหญ่โตขนาดนั้นนะศักยภาพสูงขนาดนั้นกับประเทศไทยเราเนี่ยมีความต่างกันอย่างไรเพราะอะไรนะฮะช่วงหน้าค่ะมาติดตามกันค่ะ
ถ้าน้ำมันหมดหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว ขุดมาเยอะๆแล้วก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงานเข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะพอพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันหรือว่าราคาพลังงานอื่นๆด้วยนะฮะอยากให้คุณณัฐชาติได้ฉายภาพนะเอาอย่างประเทศใกล้บ้านเรานะฮะมาเลเซียนะฮะกัมพูชาหรือว่าทางสปปลาวราคาน้ำมันเป็นยังไงครับเมื่อเปรียบเทียบกับไทยเรา
ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะในกลุ่มอาเซียน เพราะว่าอย่างถ้าเราไปดูอย่างประเทศมาเลเซียหรืออินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันนะครับอินโดนีเซียเนี่ยเคยครั้งนึงเคยเป็นกลุ่มประเทศสมาชิกโอเปกด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนหลังกลายเป็นไม่มีน้ำมันส่งออกก็กลายเป็นประเทศที่นำเข้าสุทธินะครับซึ่งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรืออินโดนีเซียก็ใช้เงินในการอุดหนุนราคาน้ำมันค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นภาระกับ งบประมาณของรัฐค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยทางมาเลเซียก็เริ่มมีการลดเงินอุดหนุนนะครับน้ำมันเพื่อทำให้ราคาน้ำมันในมาเลเซียเนี่ยขึ้นมาแต่ถ้าไปดูในตัวของเบนซินหรือดีเซลเนี่ยก็ยังถือว่ายังต่ำกว่าเมืองไทยหน่อยนึงเพราะรัฐก็ยังช่วยอยู่ยังไม่ยกออกหมดนะครับอินโดนีเซียเนี่ยมีการปรับราคาน้ำมันขึ้นไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็เข้ามาใหม่นะครับแต่ก็หาเสียงไว้ตั้งแต่ตอนที่หาเสียงแล้วว่าจะต้องมีการปรับราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่เกิดผลกระทบในแง่ที่ประชาชน มีการประท้วงหรืออะไรกันนะครับเขาปรับขึ้นมา สามสิบ เพราะว่าเป็นภาระของรัฐเขามากเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วขณะนี้ก็ระดับราคาใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับ ส่วนประเทศที่เป็นประเทศนำเข้าสุทธิเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือสปป.ลาวอันนี้เนี่ยราคาน้ำมันเขา ขึ้นกับราคาตลาดโลก ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นราคาค่อนข้างจะสูงกว่าไทยไปเยอะของเราเนี่ยเนื่องจากเรายังมีโรงกลั่นในเมืองไทยเรานำเข้าน้ำมันดิบแล้วมากลั่นเป็นสำเร็จรูปเมืองไทย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นราคาเราก็ยังอยู่ในระดับที่ว่า ค่อนข้างสะท้อนต้นทุนนะครับต้องเรียนว่าธุรกิจโรงกลั่นไม่ใช่ธุรกิจที่ กำไรดีเสมอไปนะครับอย่างในกลุ่ม ของปตท.เราก็คาดว่าปีนี้โรงกลั่นบางโรงเนี่ยอาจจะถึงขาดทุนด้วยซ้ำ นะครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันมันค่อนข้างผันผวนค่อนข้างมากนะครับแต่ก็คือการที่โรงกลั่นขาดทุนก็คือทำให้นั่นก็คือส่วนที่ประชาชน ไม่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันในตลาดโลก ทันทีนะครับแล้วก็แต่ถ้าประเทศอย่างลาวหรือกัมพูชาเขาเนี่ยเขาต้องพึ่งการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปเป็นหลักเนี่ยราคาเขาจะไปสูงกว่าเมืองไทยค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะก็คือทุกอย่างมันจะมีเหตุมีผลของราคานะฮะแต่ถ้าเกิดมองข้ามทวีปไปไปอย่างประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาที่เขามีศักยภาพสูงราคาน้ำมันก็เป็นยังไงฮะ
ครับ ราคาน้ำมันเขา จะถูกกว่าเราเล็กน้อยนะครับแต่อย่าลืมนะครับ ว่าอเมริกาตอนนี้กลายเป็นประเทศที่เกือบจะเป็นส่งออกสุทธิแล้วนะครับ จากการที่เจอแหล่งน้ำมันที่เรียกว่า oil shale
อืม
นะครับหรือว่า shale gas เนี่ยนะครับอเมริกาเริ่มเป็นประเทศที่ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าละนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าระดับการผลิตเนี่ย น้ำมันในประเทศอเมริกาเนี่ยอาจจะ เป็นอันดับสาม นะครับของโลกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองมีน้ำมันเพียงพอใช้ในประเทศแล้วก็ค่อนข้างเป็นตลาดเสรีเพราะราคาเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับก็คือแต่ว่าต่ำก็ไม่ได้ต่ำกว่าเมืองไทยมากนะครับอยู่ระดับเดียวกันกับเมืองไทย
อืม อืมเราต้องภูมิใจนะฮะถึงเราจะไม่มีแหล่งน้ำมันใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าราคาของเราก็ก็ยังไม่ได้ทิ้งจากเขานักนะแต่ว่าภายใต้นโยบายแล้วก็สถานการณ์ของการขับเคลื่อนประเทศในเรื่องของพลังงานเช่นนี้นะจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะมีโอกาสใช้
ครับ
พลังงานในราคาที่ถูกลงกว่านี้ประหยัดกว่านี้ค่ะ มีวิธีไหนไหมคะ
ผมผมอยากจะส่งเสริมเรื่องการใช้น้ำมันให้ประหยัดนะครับ
อืม
มากกว่าใช้น้ำมันให้ถูกนะครับน้ำมันเนี่ยมันควรจะสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของมันนะครับไม่ควรจะมีผู้บริโภคกลุ่มไหนไปรับภาระแทนผู้บริโภคกลุ่มอื่นนะครับทุกคนควรจะมีสิทธิ์เข้าถึงพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่เท่ากัน
ยุติธรรมนะ
นะครับยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในราคาที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยก็ทำให้กระตุ้นให้เกิดการใช้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อเป็นหน้าที่ของของเราทุกคนนะครับที่ต้องใช้พลังงานอย่างคุ้มค่านะครับเพราะพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่ไว้สำหรับรุ่นเราใช้รุ่นเดียวต้องคิดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราด้วยว่าจะต้องมีพลังงานใช้ ด้วยครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าอย่างมีประสิทธิภาพถ้าหากว่าเรามองไม่ว่าจะเป็นแบบโดยส่วนตัวส่วนครอบครัวก็ดีหรือแม้แต่ส่วนองค์กรภาคธุรกิจอุตสาหกรรมหรือขนส่งอะไรก็ตามคุณณัฐชาติคิดเห็นว่าเราจะมีวิธีการใช้พลังงานให้คุ้มค่าอย่างที่ท่านว่าได้ยังไงบ้างคะ
ก็นโยบายรัฐบาลหลายๆเรื่องที่ออกมาส่งเสริมนะครับผมคิดว่าจริงๆอยู่แต่ว่านำไปปฏิบัติเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าการใช้รถยนต์ขับด้วยความเร็วไม่เกิน
อืม
แปดสิบ กิโลต่อเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อเทียบกับการขับที่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ประหยัดไปถึง ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับการปิด
ค่ะ
ไฟฟ้าในบ้านนะครับ การตั้งอุณหภูมิห้องในห้องปรับอากาศให้อยู่ระดับที่เหมาะสมไม่เย็นเกินไปพวกนี้ก็มีส่วนช่วยประหยัดพลังงานทั้งนั้นนะครับผลที่เกิดขึ้นจากแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากนักแต่มันเป็นผลรวมของการที่ทุกคนช่วยกันประหยัดอันนั้นนะครับจะทำให้ประเทศเราสามารถประหยัดได้ครับ
แล้วอย่างในส่วนของภาคอุตสาหกรรม ภาคการขนส่งนะคะคุณณัฐชาติคิดว่าน่าจะมีส่วนยังไงได้บ้างคะเพราะเรามองในแง่ที่ว่าผู้ที่ใช้พลังงานเยอะที่สุดนะก็จะเป็นภาคอุตสาหกรรม
กับขนส่ง
ภาคโลจิสติกส์ก็ประมาณสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของของยอดรวมทั้งหมดแล้วนะคะค่ะ
ผมคิดว่าในภาคขนส่งเนี่ยเขาก็เอ้ยในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ดูแลกันเองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมนี่คือต้องยอมรับว่าเขาเชื้อเพลิงพลังงานเนี่ยเป็นต้นทุนการผลิตเขาเขาก็พยายามที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำสุดอยู่แล้วนะครับ
อุตสาหกรรม ค่ะ ค่ะ
ในในภาคขนส่งเนี่ยซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราจะเจอว่าค่า โลจิสติกเราเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สูงค่ะ
นะครับค่อนข้างสูงเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรายังต้อง เพราะขนส่งหลักเรายังเป็นการขนส่งทางบกโดยใช้รถยนต์นะครับผมคิดว่าทิศทางที่ทางรัฐบาลกำลังเดินไปคือการส่งเสริมการใช้ระบบรางเนี่ย
ค่ะ
นะครับหรือว่าการขนส่งมวลชนเนี่ยผมว่าจะเป็นแนวทางที่จะช่วยให้มีการประหยัดพลังงานในภาคขนส่งได้ครับ
อืม ค่ะสุดท้ายคุณณัฐชาติอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมคะในเรื่องของพลังงานวันนี้เชิญค่ะ ค่ะก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณณัฐชาติจารุจินดาอย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ